รู้เรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์โพสต์นี้ออกไปนะครับ และพิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการอย่างรวดเร็ว ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการอย่างรวดเร็ว พิมพ์คำนี้มานะครับ และคีย์สำคัญคีย์ที่หนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือ การค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือการค้นพบพลังแห่งจิตใต้สำนึก การค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์นะครับ มันคือการค้นพบพลังแห่งจิตใต้สำนึก จิตของคุณทรงพลังมาก จิตใต้สำนึกของคุณทรงพลังมาก คุณสามารถใช้จิตของคุณทำงานให้คุณได้ ถ้าคุณเชื่อเรื่องบางเรื่องอย่างจริงจัง สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง เพราะจิตของคุณจะทำงานให้คุณ ถ้าวันนี้นะครับ คุณเชื่อสิ่งไหนแบบจริงจัง คุณเชื่อสิ่งไหนแบบสุดจิตสุดใจนะครับ คุณจะได้สิ่งนั้น จิตของคุณจะทำงานให้คุณ จิตของคุณจะไปนำพาสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณ คนที่เชื่อว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่สามารถรวยได้ ชีวิตเกิดมาเพื่อใช้กรรม ชีวิตเขาจะเป็นไปตามนั้น คุณจะเป็นอย่างที่คุณเชื่อว่าตัวเองเป็น บางคนนะครับ เขาจะเชื่อว่าเขาไม่เก่ง บางคนเขาจะเชื่อว่าเขาไม่มีความสามารถ หรือบางคนนะครับ เขาจะเชื่อว่าเขาเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เขาไม่สามารถทำสิ่งใหม่ได้ ถ้าเขาเชื่อแบบนั้นนะครับ ชีวิตของเขาจะเป็นไปตามนั้น กฎของชีวิตคือกฎของความเชื่อ The law of life is the law of belief ไม่ว่าคุณจะเชื่อสิ่งไหนก็ตาม คุณจะเป็นแบบนั้น คุณจะทำแบบนั้น ชีวิตของคุณจะได้ผลลัพธ์แบบนั้น เพราะฉะนั้น ความเชื่อสำคัญมาก ความศรัทธาสำคัญมาก คนที่เชื่อว่าตัวเองโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ชีวิตเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ ชีวิตเขาจะเป็นไปตามนั้น บางคนนะครับ เขาเชื่อว่าเขาโชคดี บางคนเขาเชื่อว่าเขาเป็นผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ เขาเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่เขาต้องการ บางคนนะครับ เขาจะมีความเชื่อแบบนี้อย่างแรงกล้า เขาเชื่อว่าเขาเป็นผู้สร้าง แล้วถ้าเขาเชื่อแบบนี้ชีวิตของเขาจะเป็นแบบนี้ คนโบราณสมัยก่อนเชื่อว่าพิธีกรรมบางอย่างของขลังบางอย่างสามารถทำให้คนหายป่วยได้ คนที่เชื่อว่าตัวเองหายป่วยได้จะหายจริงๆ เพราะจิตมีศรัทธา ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมัยก่อนคนโบราณเนี่ยจะเข้าวัดเข้าวาแล้วบางครั้งนะครับคนโบราณเขาจะเชื่อว่าน้ำมนต์ที่วัดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ใครเอาน้ำมนต์มาดื่มมากินมาอาบคนคนนั้นจะหายป่วยได้เขาเชื่อแบบนั้นเมื่อจิตเขาเชื่อแบบนั้นนะครับเวลาที่เขาทำแบบนั้นเขาจึงหายป่วยได้ หรือในบางที่นะครับเขาจะมีจุดเทียนต่อโชคชะตาชีวิตคือบางคนนะครับเขาจะเชื่อเรื่องนี้เขาจะศรัทธาในเรื่องนี้เขาเชื่อเรื่องการจุดเทียนต่อโชคชะตาชีวิตเขาจึงทำแบบนั้นเขาจึงลงมือทำสิ่งนั้นเพราะเขาเชื่อสิ่งนั้นชีวิตของเขาจึงดีขึ้นดีขึ้นชีวิตของเขาจึงอายุยืน จิตของคุณทรงพลังทำให้คุณหายป่วยได้จิตของคุณศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเครื่องรางของขลังจงบูชาจิตตัวเองก่อนจะไปบูชาสิ่งของภายนอก คีย์นี้แพงมากนะครับก่อนที่คุณจะไปเชื่อเรื่องของขลังก่อนที่คุณจะไปเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกภายนอกนะครับขอให้คุณเชื่อจิตของคุณศรัทธาในจิตของคุณเพราะจิตของคุณทรงพลังมากขอให้คุณนะครับศรัทธาในตัวเองก่อนศรัทธาในพลังจิตของตัวเอง จิตของคุณสามารถทำให้คุณหายป่วยได้จิตของคุณสามารถรักษาร่างกายของคุณได้ถ้าวันนี้นะครับคุณสั่งจิตตัวเองในสิ่งที่คุณต้องการชีวิตของคุณจะเป็นแบบนั้น หมอสมัยก่อนใช้ยาหลอกในการรักษาคนพลาซิโบทั้งๆที่ยานั้นทำมาจากน้ำตาลอัดเม็ดแต่คนกินแล้วหายป่วยจริงๆเพราะหมอบอกคนไข้ว่านี่คือยาที่ดีที่สุดในตอนนี้ หมอสมัยก่อนนะครับเขาจะใช้ยาหลอกในการรักษาคนเขาจะใช้น้ำตาลอัดเม็ดนะครับในการรักษาคน หมอเขาจะบอกคนไข้ว่ายาเนี้ยคือยาที่ดีที่สุดในตอนนี้ใครกินแล้วจะหายป่วยใครกินแล้วอาการจะดีขึ้นเมื่อคนไข้นะครับเขาฟังแบบนี้เขาจะเชื่อว่ายาเนี้ยทรงพลัง เขาจะเชื่อว่ายาเนี้ยกินแล้วหายป่วยแล้วพอเขากินไปนะครับเขาหายป่วยจริงๆเพราะจิตของเขามันเชื่อไปแล้วว่ายาเนี้ยดีที่สุด ความเชื่อและความศรัทธาคือการยอมรับไปก่อนล่วงหน้าว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง ความเชื่อและความศรัทธามันคือการยอมรับไปก่อนล่วงหน้าว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง คุณสามารถหายป่วยได้ถ้าคุณเชื่อว่าคุณหายป่วยถ้าคุณศรัทธาว่าคุณหายป่วยนะครับคุณจะอาการดีขึ้นอาการป่วยของคุณจะหายไป คุณจะต้องยอมรับไปก่อนล่วงหน้าเลยว่าคุณมีสุขภาพที่ดีร่างกายของคุณสมบูรณ์แข็งแรงให้คุณเชื่อแบบนี้และศรัทธาแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆร่างกายของคุณจะแข็งแรงคุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น คนที่ตื่นเช้าขึ้นมาดูข่าวร้ายดูสิ่งลบๆกับคนที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วโฟกัสแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการผลลัพธ์จะต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วดูข่าวลบดูข่าวร้ายดูข่าวเศรษฐกิจตกต่ำดูข่าวไม่ดีถ้าเขาเสพสิ่งนั้นบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆชีวิตของเขาจะเป็นแบบนั้นชีวิตของเขาจะไม่ดี แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณตื่นเช้าขึ้นมาแล้วคุณขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะครับคุณบอกกับตัวเองว่าชีวิตของฉันดีที่สุดฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมแล้วคุณโฟกัสสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการถ้าคุณทำแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับชีวิตของคุณจะดีขึ้นคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ พระพุทธเจ้าสอนว่าให้ทำจิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอเพราะคนส่วนใหญ่ชอบทำจิตใจให้ฟุ้งซ่านคิดมากเกินไปกับอดีตอนาคต พระพุทธเจ้านะครับเขาสอนให้เราทำจิตใจให้สงบทำจิตใจให้เบิกบานอย่ามีความฟุ้งซ่านในจิตใจเพราะถ้าเราคิดฟุ้งซ่านเมื่อไหร่นะครับจิตของเรามันจะออกนอกตัวเราไปมันจะไปอยู่กับเรื่องราวต่างๆมันจะไปอยู่กับเรื่องราวในอดีตมันจะไปอยู่กับเรื่องราวในอนาคตแล้วถ้าจิตของคุณมันฟุ้งซ่านนะครับคุณจะโฟกัสอะไรไม่ได้เลย คนที่ทำธุรกิจไม่สำเร็จหลายๆคนมักโทษสิ่งภายนอกโทษคนอื่นโทษเศรษฐกิจแต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย คนส่วนใหญ่นะครับเวลาที่ทำอะไรไม่สำเร็จนะครับเขามักจะโทษคนอื่นเขามักจะโทษรัฐบาลโทษเศรษฐกิจนะครับแต่เขาไม่เคยโทษตัวเองเลยความเป็นจริงแล้วนะครับคุณจะต้องสำรวจตัวเองว่าจิตของคุณมันนิ่งหรือยังจิตของคุณมันสงบแล้วหรือยัง คนที่ตั้งใจฝึกซ้อมชูตบาสเป็นพันๆครั้งเขาจะชูตเก่งขึ้นแม่นขึ้นแน่นอน ถ้าวันนี้นะครับคุณตั้งใจฝึกฝนเรื่องอะไรบางอย่างนะครับคุณจะเก่งในเรื่องนั้นคุณจะเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณฝึกชูตบาสวันละร้อยครั้งนะครับหรือฝึกชูตบาสวันละพันครั้งนะครับคุณจะชูตบาสได้เก่งขึ้น ถ้าคุณตั้งใจจงใจสร้างธุรกิจยังไงมันจะสำเร็จแน่นอน ถ้าวันนี้นะครับคุณจงใจสร้างธุรกิจคุณตั้งใจสร้างธุรกิจนะครับยังไงธุรกิจของคุณมันจะสำเร็จแน่นอน และเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ Krusabai จะมีคอร์สเรียนใหม่ออกมานะครับเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการผลิตเงินอย่างรวดเร็วและต้องการขยายธุรกิจให้โตขึ้นสิบเท่านะครับเดี๋ยวรอติดตามคอร์สเรียนใหม่เร็วๆนี้ คอร์สเรียนใหม่นะครับสามารถทำให้คุณผลิตเงินใช้ได้อย่างรวดเร็วและธุรกิจของคุณจะเติบโตอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวรอติดตามคอร์สเรียนใหม่เร็วๆนี้นะครับ Krusabai จะประกาศคอร์สเรียนใหม่วันที่สิบเอ็ดเดือนนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตาม คีย์สำคัญก็คือเกมของชีวิตของเราคือเกมของจิตคุณจะใช้จิตของคุณเนรมิตอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ เกมของชีวิตของเรานะครับมันคือเกมของจิตนะครับมันคือเกมของโลกภายใน ถ้าโลกภายในของเราเป็นแบบไหนโลกภายนอกจะเป็นแบบนั้นนะครับโลกภายนอกสะท้อนโลกภายในเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับขอให้คุณใช้จิตของคุณเนรมิตสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ คุณจะใช้จิตของคุณเนรมิตอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการนะครับคุณสามารถสั่งจิตตัวเองได้คุณสามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่คุณต้องการ วันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ